บรรยากาศเย็นๆแบบนี้มีลมพัดมาตลอดทั้งวันมาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ผาแดงไปดูป่าเต้นกันที่ภูประดู่อำเภอคอนบุรีค่ะ ช่วงย่างเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตามรอยทีมปั่นจักรยานคอนบุรีค่ะที่เขาพาเราไปปั่นเที่ยวป่าชุมชนภูประดู่ที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายสวยงามและเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะที่บริเวณผาแดงค่ะเป็นจุดที่มีผาหินขนาดใหญ่ด้านบนจะมีแผ่นหินยื่นออกไปด้านบนหน้าผาส่วนบริเวณด้านล่างนั้นก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่ด้านหน้าผานั้นจะมีแผ่นหินแดงเรียงรายสวยงามกว้างกว่า10 เมตรจึงทำให้ชาวบ้านตั้งชื่อที่นี่ว่าผาแดง โดยหนึ่งในนักปั่นจักรยานค่ะก็คือนายจักรพันธ์จันพายัพอายุ60 ปี เล่าให้ฟังบอกว่าที่ผาแดงแห่งนี้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์มุมสูงจากยอดภูประดู่ลงมาด้านล่างซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นชุมชนที่อยู่ทางทิศใต้ของตำบลบ้านใหม่ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั้งเขื่อนลำแชะและเขื่อนมูลบนพร้อมทั้งยังคงมีผืนป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานที่เราสามารถมองเห็นได้เกือบทั้งหมดด้วย และที่สำคัญด้านบนแห่งนี้เรายังสามารถสูดโอโซนบริสุทธิ์และได้รับลมที่พัดแรงตลอดทั้งวัน มีจุดชมวิวที่เป็นไฮไลท์สำคัญอยู่ที่บริเวณด้านทิศตะวันตกที่สามารถมองไปเห็นถึงแหล่งต้นน้ำของเขื่อนมูลบนและเขาจอมทองได้หรือที่เขาเรียกกันว่าฟูจิคอนบุรีค่ะ โดยฟูจิคอนบุรีนั้นตั้งอยู่บนหลังผืนน้ำของเขื่อนมูลบนให้ความรู้สึกเหมือนเราได้หลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งเพราะว่าที่นี่มีภูมิประเทศที่แปลกตาเหมือนกับอยู่ในภาพยนตร์เลย และนอกจากนี้นะคะที่ป่าภูประดู่ก็ยังมีต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยโดยเฉพาะที่บริเวณริมผาซึ่งจะมีลักษณะต้นไม้นั้นคดเคี้ยวแปลกตาสวยงามเวลาลมพัดผ่านเข้ามาต้นไม้ก็จะโยกไปมาคล้ายๆกับกำลังพากันเต้นระบำอยู่ทางทีมปั่นจึงตั้งชื่อให้ว่าป่าเต้นตามความรู้สึกของพวกเขา และนอกจากนี้นะคะก็จะยังได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็บรรยากาศที่แสนบริสุทธิ์ ซึ่งป่าแห่งนี้เป็นทั้งแหล่งอาหารชุมชนที่สำคัญของชาวบ้านโดยจะมีทั้งเห็ดป่าแมงจีนูนแล้วก็พอช่วงที่เริ่มมีฝนตกแบบนี้ก็จะมีผักอีลอกหรือที่เขาเรียกกันว่ากระบุกป่าเกิดขึ้นทั่วทั้งป่าเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ที่ทีมปั่นพาเราไปพอหลังจากที่ปั่นเสร็จก็จะพาไปหากันเก็บกระบุกป่ากลับบ้านเพื่อไปทำอาหารด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็แสดงออกให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าในพื้นที่อำเภอคอนบุรีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ